สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกับโรงเรียนออดี้สอนขับรถยนต์นะครับ วันนี้ก็มาสอนน้องนิวนะครับ ฝึกทำท่าสอบนะครับ เพื่อจะ สอบวันอาทิตย์นี้นะครับผม เรามาดูน้องนิวกัน ท่านี้จะเป็นท่าถอยหลังเข้าซองแบบ 45 องศานะครับ ถอยเพื่อให้รถเราเข้าไปอยู่ในซอง นะครับ อันนี้จะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับท่านี้ เรามาดูน้องนิว ถอยกันนะครับ เวลาออกจากซองนะครับรถเราห้ามปีนขอบฟุตบาทนะครับ ถ้าเกิดปีนขอบฟุตบาทคือไม่ผ่าน เป็นไงบ้างครับ
โอเคแล้วค่ะ
โอเคไหมเริ่มจำได้ไหม
โอเคค่ะ ค่ะได้ค่ะ
โอเคนะครับผมนี่จะเป็นน้องนิวนะครับ
ค่ะ
โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับทางโรงเรียนขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาชมคลิปหน้ากันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ